มานะครับทุกคน วันนี้มาเจอบรรลัยอีกนะครับ เนี่ย อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย จุกขาดเลยครับ ไม่อยากจะพูดนะครับโชเฟอร์รถไอ้น้องเฮานะครับ งานนี้ก็ไม่มีใครมาช่วยนะครับ โอ้โห อาจจะขาดมั้ง ขนาดจะไม่ดีเรา อาจจะไม่ดี อาจจะหมดสภาพแล้วนะครับอันนี้นะครับ ดูครับ ถ้าซื้อยางมาใส่อาจจะใช้อาจจะไม่นานนะครับ อาจจะขาดอีกนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ไอ้น้องโชเฟอร์นะครับ ขับรถตักนะครับ เวลาขับนะก็ เร่งเอาเร่งเอานะครับ มาพอดีนะครับ โอ้โห ไอสัตว์ แม่ง ติดบ้างนะครับ อันนี้อาจจะเอาออกยากนิดนึง ไม่รู้จะเอาออกได้ไหมนะครับ มาดูด้วยกันครับ นะครับ ต่อไปเราก็จะไปทำการถอดนะครับ การถอดก็ทำการแกะ ตัวล็อกนะครับ แล้วก็ถอดกระทะออกมานะครับ แล้วก็งัดยางออกมานะครับ แค่แค่แค่นี้นะครับ อาจจะพูดง่ายนะครับ แต่ทำยากนิดนิดนึงนะครับ ครับ ต่อไปเราก็ทำการถอดนะครับ ถอดคนเดียวนะครับ อาจจะ เสียเวลายากนิดนึงนะครับ ทุกคนครับ ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อจะติดตามดูนะครับวิธีการถอดบ้างนะครับ ก็ขอบคุณครับ
ครับผมนี่ก็ทำการเอาแสลงมาใส่นะครับ ใส่นะก็งัดมาลองนะครับปกติถ้าจะออกนะครับคอยเราจะยกตีนรถตักนะครับ ให้อยู่ในเทิงนะครับ ให้มัน สไลด์ผ่านไปด้วยกันนะครับ ให้เป็นมีและ และระยะฟรี ถ้าเราจะทำการถอดง่ายนะครับ เนี่ยครับ ต่อไปเราก็เอาแสลงนับงัดไว้แล้วก็เอาตัวกระแทกนะครับ กระแทกกระแทกนะครับ ไปตามรอบนะครับ เพราะว่ายางอาจจะติดนะนี่จะเอายากนิดนิดนิดนึง ถ้ามันยางที่เราจะเอาออกง่าย แล้วก็ ทำการ ถอดแล้วก็ดึงออกง่ายนะครับ งัดออกง่าย ตัวนี้มันติดเลยทำอาการแบบนี้นะครับ เนี่ยงัดใส่นะครับเอาตัวกระแทกกระแทกแทกออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับจะทำการออกแรงนะครับ นิดนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่จะเอาออกนะครับ เพราะว่ายางที่มันติดเยอะมากนะครับ เนี่ย อันนี้ทำเฉพาะคนคนคนเดียวนะครับ อาจจะยาก ทำสองคนอาจจะง่ายนิดนิดนึงนะครับ อันนี้ยาก